สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สุเปิดกับพี่หาญเลยนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าทราบว่าทุเรียนรุ่นแรกนะ ดอกก็พัฒนาไปเยอะแล้ว แล้วก็รุ่น2กำลังออกใช่ไหมพี่หาญ
ใช่ใช่กำลังออก
แล้วเราอยู่ตรงนี้เราจะเริ่มจาก คุยถึงเรื่องอะไรดี
เอาเป็นว่าดูคาดโคนก่อนก็ได้
ดูคาดโคน โอ้คาดโคนสวยงาม
นี่ครับ นี่การคาดโคนต้อง ผมจะคาดให้มันโศกไง
คาดเนี่ยมาถึงรัศมีทรงพุ่มเลยใช่ไหมเนี่ยพี่หาญ
ใช่ครับเนี่ยใช่ อันนี้จะไปเอาเข้าอีกทีนึงก็คือระยะลูกกระป๋องนม
โอเคงั้นเราเดินชมไปเรื่อยๆเนาะตามคอนเซปต์เรา
ใช่ครับ นี่ต้น4 ปี
อันนี้ต้น4ปี
เอาดอกปีนี้
เอาดอกปีนี้เนาะ
ครับ
ก็กำลังทำกระตุ้นตาดอกอยู่ใช่ไหมพี่หาญเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยพูดไปอ้าวแล้วนี่มาไงต้นนิดนึงกี่ปีเนี่ยมากับเขาด้วย
ต้นก็เล็กนิดเดียว ก็ปลูกแซมๆก็จำไม่ได้นะมีหลายกิ่งนะเนี่ยนี่มีนี่ก็มี โอ้มีตั้งหลายกระปุกนะ
ดอกกำลัง หัวกำไรใหญ่ใกล้หอมแล้วด้วยเนาะพี่หาญเนาะ
นี่ มีเยอะรุ่นนี้มีเยอะ
โอเคเอางั้นรุ่นนี้เรียกว่าเป็นรุ่นแรกแรกแย้มของจังหวัดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็คือประมาณต้น เมษาไหมหรือปลายมีนา
ไม่รุ่นนี้จะไม่ถึงจะเป็นประมาณ กลางมีนา
กลางมีนาเลยเหรอ
ใช่
โหแล้วปลาไปกิโลเท่าไหร่กลางมีนาพี่หาน
จะ ต่ำสุดก็คือเนี่ยสิ้นเดือนมีนา แต่ว่ากระดุมมันออกเยอะกระดุมอาจจะทันอะไรนะ ตรุษจีนเขาหรืออะไร
เชงเม้ง
ชิงเบ้งแหละจะทันอยู่
อ๋อ พี่หานแต่ฝนมันตกไม่มีทิ้งช่วงเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตั้งแต่ทำสารมา เท่าไหร่50 กว่าวันแล้วเนี่ย
อ๋อ
ผลเพิ่งหยุดได้4 วัน
เหรอ
เนี่ย4 วัน
โอ้โห แล้ว คิดว่าถ้าต่อจากนี้แล้วฝนทิ้งช่วงเนี่ย ดอกมาเต็มแน่นอนไหมพี่หาน
ผมคิดว่าเต็มนะ
อ๋อ
เพราะว่ามันทนยาสะสม กับยาตัวกระตุ้นของผมไม่ไหวอ่ะเนี่ยดูได้เลยเนี่ยให้กล้องจับได้เลยว่ามันมียอดอ่อนนะเนี่ย
เพราะ
ผมยอดอ่อนมาทั้งแปลงเลยทั้งสวนเลย
อ๋อ อ่ะ
แต่มีดอก ไม่ต้องรอใบตัน
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาคาดโคนอันนี้ทีมงานคาดโคน
เนี่ยพนักงาน คาดโคน
โอ้มันต้องการคาดของพี่หาญน่ะก็ต้องถอนด้วยเหรอ
ใช่เพราะผมไม่ฉีดยา
ไม่ฉีดยาไม่อยากจะทำลายรากที่มันโผล่มาเนาะ
ผม ผม ใช่แล้วก็ ไส้เดือนด้วย
อ๋อใช่แต่เรารู้สึกว่าโคนต้นพี่หาญหลังจากที่เราถากเราถอนแล้วอ่ะมันแลดูแบบมันแลดูสวยเนาะ
ใช่ครับมันก็จะ
มันแลดูดินฟูอ่ะ
ช่วยการเป็นโรคได้ด้วย
อืม
มันจะมืดหน่อย
เอามันจะมืดหน่อยมันอาจจะแบบว่า
อากาศมันครึ้ม
เรากำลังจะส่องฟอร์มตาดอกใช่ไหม
ๆใช่ฮะ ดูต้นนี้ก็ได้ครับต้นนี้จะมอง นี่ครับเนี่ยตาฟอร์มดอกเต็มหมด
ไหนอยากให้
นี่ครับ
น้องเดือนมาซูมใกล้ๆนิดนึง ก็เรียกว่านี่ตรงนี้สิชัดน้องเดือนกิ่งนี้ลูก
ถ่ายยาวได้เลย
แม่กิ่งนี้อ่ะงั้นโอเคให้เพื่อนๆดูว่ามันเริ่มมากันเยอะละฟอร์มตาดอกเนี่ย เต็มเลย
เนี่ยเต็มหมด
เต็มเลย
เนี่ยแขนงที่ผมว่าเนี่ยเห็นไหม
เนาะ
ผมจะให้ดึงธาตุอาหารลงมาเนี่ย
นี่ให้น้องเดือนมากิ่งนี้ กิ่งนี้จะได้ซูมง่ายหน่อยเพราะว่า อยู่ใกล้
ตาดอกมันเลย
อ่ะพี่หานเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มตาดอกกัน ว่ามีต้นไหนอีก
อันนี้ก็มีเนี่ยดูเดี๋ยวดูข้างนี้แต่ดอกมาเยอะนะ
อ๋ออันนี้ดอกชุดแรก เอาอันนี้เยอะอยู่นะข้างบนนู่นน่ะมีบานด้วย
นู่น บานนะข้างบนสุดอะ ต้องจับได้เลย
อืม
ไม่ถึงไม่สิ้นเดือนไม่ถึงสิ้นเดือนมีนา
อ๋อ
แต่กระดุม
โอ้ได้ราคาเลยเนาะ
นะกระดุม
ถ้าออกช่วงเชงเมงนี่แบบได้ราคามากอ่ะ
ใช่ใช่ผม
อืม
ชุดนี้ไม่น้อยด้วยครับของผม
เนาะ
ขนาดมีใบอ่อนนะผมไม่
ใช่ใช่เนี่ยน้องเดือนนี่ข้างล่างก็มีนะ
ก็ ของผมไม่ต้องรอใบตัน ใบอ่อนก็ออกเพราะว่า
อ๋อ
ธาตุตัวสะสมของผมมันสูงมาก
สะสมอาหารไว้ได้สูง
ครับ
แล้วก็สะสมได้หลายครั้งเนาะ
ครับ
แล้วก็พี่หานมีกระตุ้นตาดอกด้วยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราไป
เนี่ย พูดได้เลยนะตาดอกเต็มหมดอ่ะ
อ่ะ ทีนี้กระตุ้นตาดอกมาเต็มเลยพี่หานทีนี้เราจะอาจหยุด คุยเรื่องนี้ก็ได้เนาะพี่หานหลังจากที่พี่หานสะสมอาหารมาเต็มที่แล้วอ่ะช่วยบอกสูตรกระตุ้นตาดอกนิดนึงว่า มันดียังไงมันช่วยยังไง
ไม่มันผมก็ไม่เคยไปซื้อที่ร้านนะมันเป็นสูตรคิดค้นของผมเองทั้งหมดที่ผมเคยบอกแม้แต่ว่าสะสมเมื่อกี้มาจากตราด
อืม
นะเมื่อสักพักเนี่ย มาจากตราดมาเอาชุดสะสม
อืม
แล้วก็มาชุดกระตุ้นตาดอกเพราะปีที่แล้วเขาเอาไป
อ๋อ
เขาสำเร็จไปแล้ว
อ๋อเขาเป็น FC เก่าปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออยู่คุยนานเลยพี่สุก็เลยหมดแสงเลยเพื่อนๆก็เลยต้องมาถ่ายกันมืดนิดนึงนะคะมันก็กลายเป็นว่า
ครับ
มันสะสมอาหารเยอะเนาะมันก็แทงใบอ่อนด้วย
ใช่
แล้วก็เตรียมจะแทงฟอร์มตาดอกด้วย
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าตามความจริงแล้วเนี่ย ถ้าดอกมันมาถ้าฝน
อ่ะเรายืนนี่ อ่ะนี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้อ่ะเจอแล้วนี่ต้นนี้อ่ะเอายืนตรงนี้อ่ะ โอเคอ่ะคุยอ่ะพี่หาญคุยจะพูดเรื่องอะไร
ถ้าฝนไม่ตกนะช่วงที่ว่าได้45วันเนี่ย
อืม
มันออกดอกใบอ่อนจะไม่มากขนาดนี้
อ่า
ทีนี้ฝนมันตกดอกมันก็ยังไม่ออกอาหารที่เราสะสมไว้มันก็เยอะเต็มพิกัด
อ๋อ อืม
มันไม่รู้จะไปไหนเพราะมันยังไม่ออกดอกมันเลยดันยอด
อืม พี่หาญแต่เรามองว่าถ้ามันรัดใบอ่อนตอนนี้เนี่ยตอนจังหวะที่มันอันตรายช่วงแย้ มันก็ดีเพราะไอ้นี่ก็จะแก่
ก็ใช่
แล้ว
มัน
อ๋อ
อันเพราะอันนั้นนะผมไม่เคยไปซีเรียสช่วงลูกผมจะขนาดไหนดอกขนาดไหนผมดึงใบอ่อนได้ตลอดเวลาเพราะผมไม่กลัว
อืม
ลูก
ใช่ใช่เพราะปีที่แล้วก็เหมือนพี่หาญไม่เคยกลัวเรื่องเวลาใบอ่อนว่ามันจะมาช่วงไหนเลยอะงงมากโอเคอะงั้น
ใช่ใช่ เหมือนตอนเนี้ยทำไมของผมใบอ่อนแต่ทำไมมีดอกแล้วมีเยอะด้วยนะรุ่นที่ไข่ปลาตาปูเนี่ย
อ
ครับแล้วรุ่นนี้ก็ไม่น้อยเนี่ย
ืม ทีนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยก็คือ นี่มันจะดอกหอมแล้วนั้นจะบานแล้วนะเนี่ย
ใช่อันนี้คือ เขาเรียกว่าหัวกำไลใกล้บาน
อืม
นี่ครับ
หัวกำไรใกล้ดอกหอมใกล้บาน
เนี่ยถ่ายยาวขึ้นมานี่ได้เลยเนี่ย เนี่ยยืนมุมนี้แล้วเดี๋ยวถ่ายข้างบนนนะครับข้างบนก็ไม่น้อย
พี่หาญรุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่นแรกจริงๆอ่ะ พี่หาญยังได้ทันกระตุ้นตาดอกไหมหรือว่ามันสะสมอาหารมามากพอแล้วมันออกเองธรรมชาติ
ออกกับสะสมอาหารถึง6 ครั้งแต่ว่ากระตุ้นเนี่ยผม
อืม
ฝนมันหยุดแค่4 วันเองเนี่ยตั้งแต่50
อืม
กว่าวันมานะ
อืม
ฝนหยุด4 วันเนี่ยผมกระตุ้น2 ครั้งตาไข่ปลาตาปูผมก็มาเลยทั้งมีใบอ่อนนะ
อ๋อ ก็คือไม่ใช่ต้นนี้เป็นต้นที่เมื่อกี้ที่เรามองว่าที่เริ่มมีฟอร์มตามาอันนั้นอ่ะคือกระตุ้นตาดอกไปได้สองครั้ง
ใช่ ใช่ใช่
พี่หาญกระตุ้นห่างกันกี่วัน
ต้องกระตุกน้ำตามกระตุกน้ำตามขั้นตอนที่เอายาผมไป
อ่า
ผมถึงจะบอกว่ากระตุกน้ำแบบไหน
อ่าแล้วเมื่อกี้ FC ตาดเขาบอกว่าฝนมันตกอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องกระตุก
ผมบอกว่าไม่ต้องกลัว
ก็กระตุกตามปกติ
ต้อง กระตุกผมจะพิมพ์ไปให้คือพิมพ์ไปให้ตรงที่ฝนไม่ตก
อืม
แต่ถ้าฝนตกสมมุติว่าเรากักน้ำได้2 วันแต่มันยังไม่โศกมันยังไม่เป็นไรเลย
อืม
มันก็ไม่มีผลที่จะออกดอกได้
อืม
ทีนี้ผมก็บอกว่าถ้า วันที่3ฝนตก พอฝนตกปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าทำตามขั้นตอนผมไม่ได้ผมก็บอกว่าเอางั้นว่าวันที่3ก็
อืม
กระตุ้นตาดอกผมไปเลย
อ๋อ
มันก็จะออกได้เหมือนกัน
ถือว่าเรากระตุกด้วยน้ำฝน
ใช่
แล้วเราก็กระตุ้นตาดอกวันรุ่งขึ้นเลย
ใช่ฮะ
อืม
เท่ากับเราก็กระตุ้นรอบเพิ่มไปอีก
แล้วยากระตุ้นตาดอกของพี่หาญเนี่ยมันฉีดไปที่ไหนเราเน้นไปที่ท้องกิ่งหรือไง
หน่อย ท้องกิ่งท้องกิ่งเพราะเราฉีดไปแล้วเขาก็โดนใบเองเขา
อ่า อ๋อแล้วก็ช่วงระหว่างต้นระหว่างทรงพุ่มเนี่ยมันก็เน้นกิ่งใบก็โฉบไปก็ตามปกติ
ใช่ครับ FC ที่มาเอาไปเมื่อกี้เขาก็ปีที่แล้วก็เอาไปกระตุ้นก็สำเร็จหมดเพราะว่า
อืม อ๋อ
ผมจะมีแค่ ชุดดึงใบก็เหมือนที่ว่าผมไม่ทำให้ที่สวนของเจ๊แดง
อืม
อ่ะผมดึงใบผมฉีดทั้งหมด4ครั้งผมดึงใบได้3ชุด
อืม
ได้2ชุดเนี่ยตอนนี้ชุดที่3
อ่าฮะ
ฮะ นั่นแหละชุดดึงใบของผมก็คือจะทำหน้าที่ต่างกันชุดดึงใบชุดสะสมแล้วก็กระตุ้นตาดอก กระตุ้นตาดอกเนี่ยคือธาตุตัวนี้จะสูงกว่าเขาหมดถึงฝนตกก็ออกไม่มีแดดก็ออกไม่มีลมก็ออก
อืม อื ม
ตอนนี้ ใบชุดนี้ที่ว่าออกมาอีกเนี่ยผมไม่ได้ ไปรักษาใบเขาแล้ว
อื
ไม่เอาไม่รักษาใบตรงที่ว่าคือหนึ่งผมใบแค่นี้ผมพอแล้ว
ม อ๋อ
เพราะว่าถ้าเรามารักษาใบ เขาก็จะกินอาหารเปลืองเข้าไปอีกดอกก็จะออกยาก ขึ้นไป
อ
คือมันืไม่ยากสำหรับผมหรอกดอกอะถึงมีใบอ่อนผมก็เอาออกได้อย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าถ้ามันเยอะเกินไปแทนที่มันจะออกมาเร็วและออกมาเยอะมันก็อาจจะถอย
ม
drop ลงไป
อ
บ้างนิดหน่อยื
ม
นะ ผมก็เลยเอาแค่ชุดนี้แล้วเดี๋ยวตอนมีดอกมีลูกมีอะไรผมนึกจะเอาใบมาตอนไหนผมก็ดึงใบมา แล้วผมก็ไปเลี้ยงใบชุดนั้น
อืม ก็เพราะนั้นใบอ่อนชุดนี้ที่กำลังจะแทงมาหรือกำลังจะเป็นหางดาบหรืออะไรอ่ะพี่หาญก็ปล่อยธรรมชาติเลย
ปล่อยธรรมชาติเพราะ
ก็คือไม่ต้องไประวังหนอนระวังอะไรทั้งสิ้น
ครับเพราะว่าจะเอาดอก
เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้พี่หาญเน้น
เน้นยาลา
ยาลากับกระตุ้นตาดอก
ใช่ครับ
อืมเพราะสะสมอาหารก็สะสมมาพอแล้ว
พอแล้ว
เอออ่ะโอเค
นี่ เปรียบเทียบว่าปีที่แล้ว
อืม
ที่ว่า FC บอกว่า ตัดลูกแล้วตัดต้น
อืม
ดูได้เนี่ยดูเลยลองถ่ายกล้องก็ถ่ายมุมไปได้เลย
ใบเนาะ ใบคือใบเนี่ยอ่ะให้น้องเดือนแบบ
ไม่
มองระยะซูมไกลไปก็ได้เนี่ยว่ามันใบ มันตีเข้ามาแบบเหมือนทรงพุ่มชนกันเลยเนาะพี่หานเนาะ
ทั้งแปลง ทั้งแปลง ไม่มีรวงสักต้นแล้วกิ่ง
ไม่เพราะ 2 ปีก่อนที่เรามาทรงพุ่มมันไม่ชนนะพี่หานเพราะว่าใบมันน้อย
ใช่
แต่ตอนเนี้ยถ้าเรามองเนี่ยมันเหมือนมาหากันละ
แล้ว
อืม
กิ่งที่ว่ากระดุมที่คอมเมนต์มาว่าตัด ตัดลูกแล้วตัด
ตัดลูกตัดกิ่งตัดต้น
ต้นตัดต้นตอนนี้นะกิ่งอันนั้นก็ผมก็จะเอาลูกไว้อีกก็มันไม่ตาย ก็ผม
อ๋อตกลงกิ่งนั้นมันไม่ตาย
ไม่ตายผมจะให้กิ่งนั้นตายแล้วผมจะเอาลูก ปีต่อไปผมจะเอากิ่งใหญ่แต่ทีนี้อีกกิ่งนั้นมันก็ยังไม่ตายเดี๋ยวผมจะไว้อีกไว้ให้มัน
อ๋อ ก็เอาอีก
ไว้
อืมอ่า
ให้มันตายไปเลย
เอออ่ะ
แต่ตายเป็นกิ่งที่ผมไม่เอาไง
เออเราไม่ได้เอาแล้วเราอยากจะเอากิ่งใหญ่กว่านั้น
ใช่
เราจะถามนิดนึงว่าเราก็พูดถึงเรื่องการสะสมอาหารการกระตุ้นตาดอกของพี่หาญมาตลอดแต่เรื่องทางดินเนี่ยตอนนี้พี่หาญคาดโคนแล้วก็ทางดินเนี่ยเราต้องดูแลอะไรมันอีกไหมต้องใส่ปุ๋ยอะไรป่ะ
ไม่ ไม่ใส่ไม่ใส่ผมหยุดเดินปุ๋ย ทำสารแล้วคือว่า พอผมทำสารแล้วผมจะไม่ใส่ทางดินเลย
อ๋อ
เพราะต้องให้รากเขาตีปมให้เขา ไม่ล่าเริง
อ๋อให้มันโศกให้มันรู้สึกอดอยากบ้าง
ใช่ใช่ 45วัน
อันนี้เราถามแทนแบบชาวสวนมือใหม่เลยนะเพราะเราก็ไม่ได้ทำสวนเนาะโอเคอะ
ครับ แล้วผมก็ไม่เคยใส่8 24ไม่เคยใช้8 24 24ผมไม่เคยใส่แล้วก็0 5 2 3 4ผมก็ไม่เคยใช้
อืม
ที่ว่า FC บอกว่าใช้0 5 2 3 4ผมไม่เคยใช้เลยครับ
เพื่อหยุดให้ยอดเดินตอนช่วงจังหวะเราจะเอาดอกเนี่ยไม่ใช้
อ่า ผมไม่ใช้ไม่ใช้เพราะว่าเราจะเอาดอกแล้วเราไปเอา0 5 2 3 4กดปลายยอดก็กดตาดอกครับเหมือนกัน
เออเออก็กดโครงสร้างไปหมด
ผม ใช่ผมถึงไม่ใช้
อืมอ่ะ
ผมใช้ตัวกระตุ้นของผมให้มีใบอ่อนยังไงผมก็ดันออกได้
อืม
แต่การดันออกเนี่ยก็คือ ประเด็นสำคัญคือต้องสะสมให้พอ
เออใช่แล้วก็พี่หาญก็จะไม่ไปขัดขวางธรรมชาติ
ใช่ครับ
คือรัดใบอ่อนก็รัดใบอ่อน
ก็เนี่ย
อ่า
ตอนเนี้ยรัดใบอ่อนมาทั้งแปลงเลย
อ่า
ฮะ
แต่ถ้าเป็นรัดใบอ่อนช่วงที่มันสำคัญที่มันจะแย่งอาหารหรือมันจะสลัด ลูกสลัดดอกเนี่ยพี่หาญก็แค่ใช้วิธีที่เคยบอก
ใช้แม็ก
ก็เร่งใบแก่ก็ใส่แม็กเข้าไปในรอบฉีดยาไป
เนี่ย ใช่ ใช่ก็เนี่ยผมจะเอาดอกนะผมจะเอาดอกให้เต็มทั้งแปลงเนี่ยตอนนี้ผมก็เร่งแม็กใบชุดนี้ให้แก่
อืม อ่าโอเค
มันก็จะได้เร็ว
อืม
เนี่ยอันนี้เห็นขาวๆนี่คือโพฟิเนปเนี่ย
โพพิเนบยาลา
ใช่ครับเนี่ยโพฟิเนป
อืม โอเค
เนี่ยแล้วกระดุมปีที่แล้วที่ว่าต้นเป็นร้อยมั่ง90 80มั่งดูเนี่ยแล้วดูมันกลับมาไม่
อืมอืม
เห็นเป็นไงล่ะครับเนี่ย
เนาะ
ที่ว่าตัดลูกแล้วตัดต้น
อ่ะพี่หาญ
ดูดอกได้ครับเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าอ่ะแล้วทำไมแปลงนี้ทำไมยังไม่คาดโคนอ่ะ
อ๋อกำลังทำลงมาครับ
อ้าวนั่น
ทำทีละซี่
เออเราก็ว่าเอ๊ะทำไมฝั่งนู้นคาดทำไมฝั่งนี้ไม่คาดอ๋อทยอยทำ
ข้าง ทำซีกหนึ่ง ขึ้นไปแล้วก็ทำลงมาอีกซีกหนึ่งครับ
แล้วก็ย้อนลงมา อ๋อโอเค
เนี่ยดอก
อ้าว ดอกสวยใช่ไหมเราชอบมันดอกกระดุมเนี่ยมันกลมๆอ่ะพี่หานมีต้น
นี่นะต้นนี้เมื่อปีที่แล้วที่ว่าไว้96ลูก
อ๋อ
แล้วมีแต่ลูกใบไม่มีดูปีนี้ดูใบผมไหมครับ
อืม
เนี่ย ผมดึงใบบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องดึงใบของผม
โอ้ย แต่ว่าที่โดดเด่นนี่คือแขนงนะเนี่ย
<laughs> อันนี้ผมพอดีเลยเนี่ยเดี๋ยวดอกมาเต็มผมก็เอาออกพอดี
อ่าโอเค
นี่ครับนี่ต้นนี้ก็ดอกเต็มหมดเนี่ย
ดอกมาแล้วเหรอ
นี่ เป็นดอกไอ้มะเขือพวงใหญ่เลย
อ้าวนี่จริงๆอ่ะอันนี้อ๋ออันนี้ดอก อ่ะดอกวันนี้อันนี้เอาโฟกัสตรงนู้นได้พี่เดือน
นี่ครับเนี่ย ทั้งกิ่งเลยเนี่ย
เออ
โน่นถึงยอดเลยครับเนาะ
อืมเล็กพริกขี้หนูนะเนี่ย
เนี่ย
อืม
ตรงนี้ก็อีกเนี่ย
แต่มันก็ถ้ามันมีสองรุ่นอย่างเงี้ยพี่หาญก็ดีตรงที่ว่าพี่หาญได้ราคาสูงสุดเลยรุ่นแรกเนาะ
รุ่น นี้300 กว่าบาทครับ
ใช่รุ่น300กว่าบาทเนี่ยพี่หาญกินไปละเอากินเรียบไปละแล้วก็เดี๋ยวรุ่นสองเนี่ยกำลังมาซึ่งมีความมั่นใจอยู่ว่ามา100%ได้อย่างน้อยๆก็
อันนั้นน่ะมันเต็มร้อยอยู่แล้วแต่อันเนี้ยผมกะว่า สักตันหนึ่งผมก็ไหลเป็น2-3 แสนแล้วครับ
เนาะ เออ
ค่าปุ๋ยค่ายาผมก็ได้แล้ว
ใช่ใช่
เนี่ยต้นนี้ก็เนี่ย ดูครับดูดอกเนี่ย
อ่ะ เอามันมีเยอะอยู่นะ
ครับเนี่ย ก็เดินมา2-3ต้นก็เจอเนี่ยดูดอกได้ครับ
เอาได้หลายลูกอยู่
น่วงบนเนี่ย นี่
แล้วก็สไตล์พี่หาญนะเดี๋ยวถ้ามันสมบูรณ์อย่างนี้พี่หาญก็ไว้เป็นพวงอีก
โน่ เนี่ย
ช่อดอกนึงก็ไว้สามลูกอีกอะ
ใช่
ดูละ
ผมเอาไว้เท่าไหร่ก็ลูกไม่เล็ก
เออเออ
ลูกโต เนี่ยทางนี้ถ้าถ่ายทางนี้หน่อยก็ได้เนี่ย ทางนี้เยอะเนี่ย นี่ยังไม่ได้ใช้ไอรอนแมนนะ
พี่หาญอ่ะแล้วถามหน่อยแล้วจริงๆแล้วถ้าอยู่ในวงการชาวสวนอะสวนอื่นเขาออกกันยังเนี่ยอยากรู้
ผมก็ยังไม่รู้นะแต่ของผมเนี่ยตามความจริงแล้วเมื่อกี้ FC ที่ตราดยังบอก เขางงอ่ะ ที่จริงเขาต้องใบตันผมก็บอกว่าใบตันนะมันก็ออกอยู่แล้วแต่ของผมเนี่ยคือ ใบอ่อนใบอะไรมาออกผมก็ทำออกดอกได้
ทำออกดอกได้ตลอดเออ เนาะ
เว้น ฝนหยุด2 วัน และอีกวันที่3ตกผมก็ทำออกได้
อืม
นี่ครับ
แล้วกระดุมแถวๆนี้มายัง
มาแล้วครับ แล้วดูกระดุม อันนี้ก็มีแล้วเนี่ยแต่มันจะมืดหน่อย
อืม แหมพอดี
นี่ครับนี่
ติดฝนท่านผู้ชมแล้วก็ติด FC พี่หาญมาดู
ครับเนี่ย
อ้าวสวยใช่
ดูดอกนะครับดอกอ้วนใหญ่ไหม
แล้วก็ คือ ก้านดอกยาวมากเนาะพี่หาญเนาะ
ฮะ เนี่ย
แล้วก็ดอกเขียวดีเนาะ
ดอกใหญ่นะเนี่ย
ดอกเขียวดอกใหญ่ อืม
นี่ครับ
อันนี้คือ ต้นนี้เยอะจริงๆนะเนี่ย
เยอะก็เนี่ยทั้งนั้นเลยครับ
นู่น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 บนยอด โอ้
เนี่ยผมว่าช้าสุดก็ไม่เกินวันที่
อืม
10 มีนา
ไม่เกิน10 มีนา
10 มีนาก็ 300 ฝ่าเหมือนกัน
นี่เราเห็นแล้วนี่ต้นนี้ก็มีนี่
300 ฝ่าเหมือนกัน
อันนี้ ต้นนี้ก็มี
ต้นนี้ตาฟอร์มจะเห็นชัดมาก นี่ครับ
นั่น
เนี่ยตาฟอร์ม
ใช่ไหมตาฟอร์ม
นี่เนี่ยดูเนี่ย
อันนั่นนั่นนั่น งั้นโอ้โหคือต้นนี้นี่เราตาถึงนะเนี่ยเอออุ๊ยพี่หาญเยอะจริงๆ
เนี่ย
คือเดี๋ยวให้น้องเดือน
อันนี้ อันทุกกิ่งนะครับ
ให้น้องเดือนแบบ
เนี่ย
ค่อยๆซูมไปเพราะว่าแสงมันหมด
กิ่งนี้ก็เต็มกิ่งหน่อยถึงยอดเลยครับเนี่ยแต่ถึงปลายกิ่งนี้เลยนะ แล้วก็ไปนู่นไม่มีแล้วครับเพราะว่าตัวแคลเซียมของผมเนี่ยจะ
อืม
ดึงธาตุอาหารลงไปท้องกิ่งง่ายที่สุด แล้วก็กิ่งบนนะ จะเต็มเลยนะ
อืม นี่เราอยากให้น้องเดือนซูมกิ่งนี้ดีกว่าเพราะว่ามันง่ายแล้วมันระดับสายตา
เนี่ยอันนี้ก็เอาออกได้เลย
คือต้นเนี้ยมาเต็ม
เนี่ยชุดนี้
ทุกกิ่งเลยต้นนี้
จะเยอะเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวดูเขาตามมาทั้งแปลงเลยทีเนี้ย
นี่แต่มัน ก็แปลกจริงๆนะเพราะว่าฝนมันเพิ่งหยุดได้2-3 วันแล้วมันไม่ได้หยุดสนิทด้วยเนี่ยพี่หานบอกว่าตอนเช้ามันมีแดดตอนเย็นมันตกทุกวันเลยมันยังไม่ได้หยุดเลยนะ
ใช่ มัน จะหยุดเต็มที่เลยที่ว่าผ่านมาเนี่ย4 วันเองที่ผมจำได้เลยแต่ว่า
เออ
มันทนยาผมไม่ไหวหรอก
เออ
แล้วหมุนกล้องไปทางนู้นเลยได้เลยหนู
อ่ะไหนต้นไหนมา
ก็ล่ะ
ต้นนู้นเหรอ
ก็นี่ค่ะเนี่ยน่ะดอกทั้งนั้นนะ
อ้าวโอ้โหเฮ้ยแต่ว่ามันดูใบน้อยอะพี่หานตอนนี้แล้วทำไมดอกมันมาเต็มขนาดเนี้ย
ใบมันใบไม่น้อยครับใบนี่ไม่น้อย
ไม่น้อยเหรอ โอ้โห นี่มันรุ่นเดียวกันเลยเนาะ
ใช่
มีอนาคตนะเนี่ย โอ้ยน่ารักจะอ่ะตรงนู้นบานดะ อันนั้นหางแย้สดอยู่ใช่ป่ะ
ใช่
เออ
ข้างบนนะดอกหมอนเยอะ
อืม
ข้างล่าง
ต้นใหญ่ใช่ป่ะ
ก็กระดุมมันมี29 ต้นตอนนี้มันก็มีดอกสักประมาณ เกือบเป็นครึ่งแล้วเนี่ย
อืม โอ้กระดุม
และเหลือ ครึ่งเดียวมันจะไม่ออกได้ไง
มันเป็นทุเรียนเบาเนาะเป็นเบญจพรรณเนาะมันออกก่อนหมอนอยู่แล้ว
นี่อ่ะเนี่ย หันกล้องกลับไปอีกเห็นนี่แกเนาะ
นั่น ไปต้นนู้นดีกว่าอ่ะ อ้าวเราเห็นแล้วอ่ะน้องเดือนมาโอ้ยต้นนี้เยอะจัด
อันนี้หมอนครับ
อ๋อหมอนด้วยโอ้โหหมอน โอ้ยหมอนทองโอ้ยเยอะอย่างเยอะ อืม
อันนี้หมอน
โอ้สวย สวยมาก
นี่ครับมาทุกกิ่งนี่นะ
อืม เพราะนั้นพี่หานก็ทำไม่ยากหรอกเท่ากับพี่หานมีแค่สองรุ่นคือรุ่น
รุ่นไก่ปลาตาปู
ต้นมีนากับรุ่นสองคือที่จะออก
ใช่
ต้นเมษา
ใช่ แต่ผมว่ากี่รุ่นผมก็
โอเค ไม่แล้วพวงมณีอาการเป็นไงพวงมณี
เอาได้หมด พวงมณียัง
ยังโอเคอ่ะงั้นเราไปดูต้นอื่นกัน อันนี้เป็นเราอยู่ฝั่งทุเรียนแปลงใหญ่ของพี่หาญแล้วนะคะ
แปลงใหญ่นี่ดอก
และนกหยิบเป็นไง
มีแล้วครับมีแล้วแต่ว่ามันสูง ตรงนี้ก็มีหมอนแปลงใหญ่เนี่ยแปลงใหญ่ดูใบ เมื่อคลิป2 ปีที่แล้วผิดกันเยอะไหมเนี่ย ดูใบได้เลยเนี่ยดูใบก็
แต่วันนี้ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยเนาะเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วน้องเดือนอาจจะต้องใช้ ความพยายามขีดสุดเลย มืดแล้วหมดแสงหมดเลย ฝนมันตกมากเนาะพี่สุก็หาจังหวะมาเนี่ยยากมากแล้ววันก่อนก็ตัดไปทำคลิปสวนเจ๊แดงเพราะว่าใบกำลังสวยดำมันตันไปหมดเลย
นี่ครับนี่แย้สดแย้แห้ง
อุ้ยอันนี้เยอะอ่ะ
แย้สดแย้แห้งมะเขือพวงใหญ่
โอ้ บานด้วย ก็อยู่ในกลุ่มรุ่นเดียวกันแหละเนาะ
ก็อันรุ่นเดียวกันหมด เนี่ยมีทุกกิ่งเลยเนี่ย
นี่อันนี้บานอ้าวแล้วพี่หาญแล้วอย่างนี้ดอกมันบานกระจายอย่างนี้พี่หาญปล่อยธรรมชาติหรือมาปัดช่วยมันหน่อย
ตอนนี้ยังไม่ได้ปัดเลยฮะ ไม่ฮะเดี๋ยวไอรอนแมนก็แต่งทรงเองครับ
อ๋อ อ๋อรอให้ไอรอนแมนมันมาแต่งทรงมาเบ่งภูเอาเอง
เนี่ยกล้อง ลองมาจับกิ่งนู้นได้เลยนะกิ่งนั้นนะผมถ้าผม คิดว่าผมไม่เอากิ่งนั้นแล้วนะผมจะเอาไว้ประมาณ4 ลูก 5 ลูกเลยนะที่ยังไม่ร่วงเลยนะเดี๋ยวแย้เริ่มแห้งแล้ว ตอนนี้อยู่ประมาณ50 กว่าดอกนะ
โอ้โห
กิ่งนู้นน่ะ
อันสูงนุ่นใช่ไหม ก่อนที่เราจะปิดคลิปวันนี้ เราเห็นต้นเนี้ยมันมีเหมือนรอยถากใหม่เหมือนทายาใหม่ ต้นนี้มีปัญหาอะไรช่วงนี้เราต้องเฝ้าระวังอะไรกัน
ก็ท็อป มีท็อป ถ้ามันลงเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกลงคอดิน ลงคอดิน
อันนี้ต้องฝังเข็ม
ไม่ต้องฝัง
ไหม ไม่ต้อง
ถ้าเราเห็นอาการเขาแค่นี้ไม่ต้องไปฝังของผมไม่ต้องขูดไม่ต้องขูดลงดินครับยาของผม เนี่ยไม่ต้องขูดเลยเนี่ยไม่ต้องขูดดินไม่ต้องขูดหารากเลย ไปขูดหารากกระทบกระเทือนรากฝอยรากอะไรก็กระทบกระเทือนหมด
อ๋อ
ของผมเนี่ยขูดแค่บางๆครับขูดผิวออกเนี่ยขูดผิว
อัน นี้พี่หาญทายามากี่วันแล้วเนี่ย
ทาเมื่อได้ 2-3 วัน 2 วัน
อ๋อ
เนี่ย
มันก็ดูแห้งเนาะ
ขูดแค่บางๆ เนี่ยขูดกับอีตัวเปลือกมันเนี่ย แล้วถ้าเราเจอกระพี้ที่มันช้ำมันไม่ต้องเอากระพี้ออกทาของผมซ้ำอีกสักครั้งสองครั้ง เพราะว่าเดี๋ยวก็จะดูดตัวยาของผมเนี่ยได้สองทางคือเขาดูดไปรักษาด้วยแล้วก็ ทารักษาแผลตรงนี้ด้วย แต่ถ้าเราเจอแผลตรงนี้ ผมจะบอกที่ว่ามาเอาวันนี้ก็มาเอาไปที่ตราดนะ
อืมอืม
เป็นแผลอยู่แค่นี้ให้เราขูดฟางออกไปอีก2 นิ้ว
อืม
ในวงของการเป็นเพราะว่าเขากินเข้าไปแล้วแต่เขายังไม่ปะทุออก ให้เราเห็นให้เราขูดไปดักเขาแล้วทายาตัวนี้ดักไว้เลย
อืม
ยังไงก็หายครั้งเดียวเนี่ยครั้งเดียวก็หายแล้ว
อืม พี่หาญแต่พูดถึงว่าคือแสดงว่าเจอเร็วรักษาเร็วใช่ไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่าใบมันยังไม่ได้มีอะไรกระทบเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้
เอาให้น้องเดือนดูใบของต้นนี้
าใบ พวกนี้นะใบ มันกระโดดเหลืองกระโดดเมื่อไรผมจะรู้ทันทีการเข้าสวนของผมอะ
อ๋อ
ผมเห็นใบปุ๊บผมจะรู้เลยว่าที่โคนเป็น
อ๋อ
ตอนนี้ลูกเขาเป็นกันหมด เพราะผมจะบอกวิธี ว่า
อ๋อ
ถ้าเราเดินไปเนี่ยถ้าเราเจอเหลืองกระโดดเหลืองกระโดดหนูมาดูที่โคนได้เลยยังไงก็เจอ
อืม อ๋อ
แต่เนี่ยเขาเป็นแค่นิดเดียวเองเนี่ยแต่ลูกอ่ะเขาจะทำของเขาฟางแต่เขาขูดบางๆไม่กระทบกระเทือน
แต่เขาขูดบางมันแลดูแผลใหญ่แต่ว่าเขาไม่ได้ขุดลึกไม่ได้กระทบ
ไม่
เออ
เป็นไรก็ดูใบได้เลยครับเนี่ยดูใบได้เลย
อืม
เนี่ย ดูใบเมื่อปีที่แล้วที่ว่าชุดเนี้ยเนี่ยหมุนกล้องไปที่ใบรอบเลยเนี่ยที่ว่ามีแต่ลูกอ่ะผมเอาไว้นะต้นละ80
อืม
90 100เนี่ยแล้วดูที่ว่ามีแต่ลูกไม่มีใบ
อืม อ๋อฮะ
นะแล้วดูพอผมตัดแล้วดูใบผมกลับมาเนี่ย
เนาะ
นะดูกลับมาทั้งแปลงเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเดือนข้างหลังก็ต้นนี้ก็สวยนะเนี่ยใบเต็มเลย
กลับมาทั้งแปลงเลยครับเนี่ยดูใบได้เลย
อ๋อ อ๋อช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวก็ต้องระวัง
ใช่
ท็อประบาด
เขาเริ่มเขาฟักตัวอยู่แต่ตอนนี้เขาแข็งแรงเขาออกแล้ว
อืม อ๋อแต่ว่าที่พี่หาญเคยบอกในคลิปก่อนๆก็เพื่อนๆย้อนดูเนาะ
ครับ
ว่าถ้าเราทำดินให้สภาพ pH เป็นกลาง
ใช่
เออ
ของผมเนี่ยผมก็บอกว่าของผมเมื่อก่อนมันเป็นเกือบ 100%
อืม
ผมรักษามา2 ปี จนเหลือประมาณ 10%
อืม
นะแล้วของผมไม่ได้ยกโคก พอตอนหน้าฝนหน้าพรรษาเนี่ยมันก็จะ
ดูแฉะดูน้ำเจิ่งนิดนึง
ดูแฉะ มันไม่ได้ยกโคกนะ
เพราะเราแบบปลูกสมัยโบราณมันไม่ได้ยกโคกเนาะ
ใช่ครับ
อืมอืม
อันนั้นเนี่ยผมถึงมาคิดค้นยาด้วยตัวผมเองว่า โดยไม่ได้ไปซื้อ ผมคิดค้นยาทาต้น
อืม
ไอ้ลูกท็อปเนี่ยที่ว่า
อืม
ทารักษากันไม่หายไม่หายของผมเนี่ยมาเอา ที่
อืม
ภาคใต้นะหายกัน เยอะแยะ
อืม ก็สวนเจ๊แดงก็หายเนาะที่เราไปถ่ายทำกันอืม
ใช่ นั่นแหละก็เขาจะมาเอาอีก2 วันเนี่ยเขามาเอาอีก4 ลิตรก็มาเอาอีก
อ๋อ อ๋ออ๋อ อืมอืม เพราะว่ามันก็จะมีต้นที่แบบว่ามันช่วง
ไม่เขาหายแล้ว
แล้วเขาจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เขา เอาไปให้พี่น้องเขาอีก
อ๋อเราก็ว่าเอ๊ะของเจ๊แดงมีต้นไหนเป็นเพราะว่าเห็นก็ใบเขียวตันหมดแล้ว
เพราะพี่น้องเขาเป็น ไม่ วันที่ถ่ายสวนเจ๊แดง FC ที่เขามาแล้ว
อ๋อเอาไปให้พี่น้อง วันนั้นอ๋อวันนั้น
ที่ ที่
มี FC มาดูสวนเจ๊แดงแล้วเขาก็เอาไป
ใช่ เขาเอาไป 2 ลิตร
อืม อยู่ในยาอามใช่ไหมคนนั้นอะ
แล้ว อยู่แก่งหางแมว
อ๋ออยู่แก่งหางแมวใช่ใช่
แล้วเขาก็เอาไปแล้วเขาบอกว่า พี่หานครับหายหมดแล้วครับ
อื
แต่ว่าผมขอสั่งอีก5
ม
กิโลอีก2-3 วันผมมาเอา
อ๋อเอาไปให้ญาติอีกทีนึงอีก
ใช่
อืมอ่ะโอเค พี่หานเดี๋ยวเรารอให้รุ่น2ที่มันกำลังเริ่มฟอร์มตาเนี่ย อีกประมาณกี่วันที่เราจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูพัฒนาการ
อีก10 กว่าวันอ่ะ
อีก10กว่าวันเนาะ ตั้งต้นประมาณ10วันก่อน
ผมขอกระตุ้นอีก2 ครั้งอ่ะ
ขอกระตุ้นอีก2ครั้ง
มันสูงมันจะมองไม่เห็น
มันสูงแล้วไม่มีแดด
เนี่ยมาก็เจอหมอนนะเนาะหมอนก็มี
โอเคท่านผู้ชม หมอน
นัว
อ๋อโอเค
ดอกหมอนรุ่นเดียวกันทั้งนั้นแหละ
ให้น้องเดือนดูหมอน
โอเคนะครับ
โอเคเอาเป็นว่าเราปิดกันตรงนี้เนาะเอาเป็นว่าแสงมันหมดละท่านผู้ชมก็ถ้าเกิดว่าได้ชมคลิปเราสองคนแล้วเนาะมีคำถามเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวพี่หานตอบให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตาม แปลงสวนพี่หานเนาะอีกประมาณไม่เกิน2สัปดาห์เนาะได้ชมนะได้ชมตาดอกที่แบบมาเต็มๆเห็นกันเต็มๆทั้งแปลงนะคะ
แล้ว ก็ดูใบได้เปลี่ยนขนาดไหน
แล้วพี่หานพี่หานอยากพูดอะไรก่อนปิดคลิปวันนี้
ก็ไม่มีอะไรจะฝากบอกอะไรว่า ก็เรื่องดินเท่านั้นแหละเรื่องดิน ช่วยรักษาดินว่าให้มันเป็น pH เป็นกลางมันก็ช่วงนี้ เชื้อมันก็เริ่มจะ รุนแรงแล้วเริ่มจะออกเพราะว่าเขา
อ๋อ เริ่มเป็นช่วงที่มันจะระบาด
ปลายฝนต้นหนาวนี่แหละ
แล้วเราต้องเราสามารถป้องกันไหมพี่หาน
ก็ ขยันเดินดูเอาหน่อยขยันเดินดู
ถ้าสมมุติว่าเราวินิจฉัยได้เร็วเรารักษาได้เร็วมันก็
ก็มันก็รักษาง่ายกว่า
ไม่ลามโอเคค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ค่ะ